เลยนะฮะ
พูดอย่างนี้นี่อะไรส่งว่าเกิดเนี่ย
เดี๋ยวนี้กูเลย
คือรถคันนี้ก็คือไม่มีแล้ว
ไม่รถรถคันนี้มี เชี่ยมันกระเด็นไปไหนวะนะ
มึงยังเป็นห่วงเขาอีกไอ้สัตว์ ชนขนาดนี้
นี่ไงแก๊งแก๊งที่มึงหาเรื่องด้วยอ่ะ ที่มึงจะเอาอ่ะ ลงมาดิเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย มึงลงมาดิ
ให้กูสไลด์ใช่ไหมให้กูสไลด์
ไม่ใช่กูให้มึงลงไอ้สัตว์แล้วมึงก็ไปคุยกับมันดิ แก๊งเตอร์มันยอมแก๊งฮาร์เลย์ที่ไหนเรามึงไปดูดิ
กูไม่ได้คือกูไม่ได้อยู่ในเมืองนี้ไงกูเข้าใจว่ากูไม่ได้อยาก
เดี๋ยวดู
สร้างปัญหาไง
มึงดูมึงดูมึงดูมันพูดดิโคตรโคตรเปรี้ยวอ่ะมึงไปคุยกับมันดิมึงแก๊งเตอร์อ่ะไอ้เหี้ยมึงอดีตแก๊งเตอร์มึงยอมฮาร์เลย์ได้ไงเนี่ยมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรกับมึงเหมือนกันมึงไปดูมันก่อน
มึงมึงคือมึงต้องการละ
มึงมึงเดินไปเตะรถไปเตะมึงเดินไปเตะรถไปเตะ
คือมึงคือมึงต้องการให้แบบว่าเมืองมึงเลื่อนเต็มโบกเหรอ
ไม่มึงเดินไปเตะรถไปก่อนดิมึงเดินไปเตะรถไปก่อนดิ
กูเล่นเซิร์ฟโรงเรียนกูยังโดนแบนเลยไอ้ระเบิด
มึงเชื่อกู
มึงเดินมาดิมึงเดินมึงเดินมาดิมึงเดินมาดิมึงเดินมาดิ คุยวันดิ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ รถสวยอะไรอ่ะ
หนุ่มไหนอ่ะ
อยู่แล้ว
ว้าว
รถฉันสวยอยู่แล้ว ว่าไงพวก
ไม่ทราบว่ามีอะไรครับผมเป็น president นะมีอะไรคุยกับผมได้
ว่าไงครับ
ว้าวว้าวเสือนายไป
อย่างแกเป็นไรอ่ะพวก
ตอนไหนเลยให้ตายเถอะ
พอดีมีคนสอนฉันมา
ให้ตายเถอะฉันว่า
แกแค่ในบ้านพ่อเดี๋ยวว่าเป็นยังไงเหี้ย
อ่าลืมมองขับโทษทีครับพี่ชายไม่ทราบว่าพี่ตาพี่ชายมีอะไรหรือเปล่า
ฮัลโหลจ้าฮัลโหลจ้า
ว่าไงครับสุดสวย
ว้าวตายเลยเขามอง
นี่เขามองข้ามฉันเลย
ไอ้เหี้ยแฟชั่นกูจะได้เลือกตอนไหนวะเนี่ย โอ้ยกูน่าจะไม่ได้เลือกแล้วมั้งแฟชั่นเนี่ย อันนี้แอดมินปะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
แกพูดอะไรของแกนะไม่เข้าหูฉันเลยนะ แกไม่ไปตายสิ
นี่แก
ยังไม่ค่อยชอบ
ปากนี่หาเรื่องเนี่ยแก
เลยนะฮะ
พูดอย่างนี้นี่อะไรส่งว่าเกิดเนี่ย
เดี๋ยวนี้กูเลย
แกเล่นอยู่กับใครอะ
ไม่ได้เก๋าไม่ได้เก่งแล้วนะแต่อย่ามาเปิดก่อนแค่นั้นแหละ จำเอาไว้ เอา บรรยากาศ
มีปากแกหาเรื่องชะมัดเลย
เอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม มึงช่วยอะไรกูหน่อยว่ามึงไปชุบไอ้เหี้ยเสื้อดำนั้นแล้วบอกว่าเพื่อนผมเองใจเย็นนะครับพี่ๆฝากหน่อยดิ
โอเค
คงอย่างนั้นแหละ
มึงมียาปะ
มากูจำไม่ได้เลย
เลขอะไร
ฮะ
เลขเลขเลข
เลขเหรอเอาดู
ยา แอดมินมาครับ
ครับ
ใส่ใส่แฟชั่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อะไรอ่ะพี่
โอเคครับสักครู่นะครับ
กูเก่าปะต่อยหน้าแอดมินเลยต่อยตรงกลางหน้าแอดมิน
แต่มึงต่อยแอดมินก็เหี้ยแล้วพวกนั้นไม่ใช่แอดมินไอ้สัตว์
อ๋อเหรอ
พวกนั้นไม่ใช่แอดมินเหี้ย
ไง กูไม่กลัวแต่หนึ่งสี่อ่ะ
มึงมึงไปทำอะไรมามันถึงกระทืบมึงอะ
อ๋อไม่ก็ กูเฟี้ยวอ่ะแค่นั้นแหละ หนึ่งสี่เอากูไม่ลง แต่กูนอน
ถ้าจะซื้อไปซื้อสองล้านห้าดีกว่า